ดอกจำปีเอ้ยช่อมะกอกเจ้าดอกจำปี โยมตังย่อยไม่มีฉันมีทอนทุกใบ แม่ทำบุญทำบุญกับวัด
มีธรรมมีธรรม
ทำบุญโอ้ต้องไปให้ถึงเชื่อหลวงแม่คุณโอ้อยากเห็นใกล้ๆอยากเห็นตัวเป็นๆเหรอ แม่ยังกระโดดกอดคอพระผลเด้อ อยากโง่อยากมาดูตัวจริงเห็นใน VCD ก็ไม่ชื่นใจใช่ไหมแม่
เห็นตัวเป็นๆเนาะ
จ้าอายุเท่าไหร่แล้วแม่75ใกล้แล้วเนาะแม่เนาะ
อาปากก็ใกล้อะไรแล้ว
ใกล้ 76แม่อยู่ 108 ปีนะแม่เนอะ
โอ้ ลงไป ลงไป
ลูกสาวโตขึ้นกว่าได้เป็นเจ้าคนในคนนะลูกจะโยมไม่มีก็ยืมกันก่อนนะโยมนะ เลยรวยนะโยมเนอะทำบุญไว้วัดหัวช้างนี่แหละ โอ้ทำขนมจีนน้ำยาอร่อยใส่20เองเหรอ
ซื้อปลาหมด
เรา
ครับ
ซื้อปลาให้พันหมดไปแล้วพี่สาว
ครับซื้อปลาหมดแล้ว
เดี๋ยวฉันจะเหยียบให้ขาวก็มาจิ นะโยมเนาะรวยๆเนอะโยมเนอะพระรักษาเทวดาคุ้มครองเงินทองไหลมานะชาติตินะโยมนะ
สาธุสาธุ
สาธุขอให้อยู่ดีมีสุขอายุมั่นขวัญยืนนะพี่เนอะ
ครับ
สาธุเอ๊ะผู้ใหญ่บ้านนี้อยู่ไหนอะเจ้าว่า ผู้ใหญ่บ้านอะอยู่ไหนอะ อ๋อผู้ใหญ่อยู่ตรงโน้นใช่ป่ะ
ไปเรียอะไรทางไหนแล้วก็ไม่รู้
สาธุสาธุจ้ะ
ผู้ใหญ่สำลีเก
เพราะโยม ที่มา ศรัทธา ยิ่งใหญ่ มาเป็นแรงใจ ให้พระ ราชัน พระรักษาเทวดาคุ้มครองเงินทองไหลมานะชาดิติเนอ จะทำเท่าไหร่ก็ได้อย่าให้ต่ำ20น่าเกลียดจ้ะ ขอบคุณก่อน
ล้อเล็ก
สาธุสาธุหมดหรือยังจ้ะ
จ้ะ
สาธุสาธุ ใส่บาตรพระชนะมารบันดาลสุข
สาธุ
สาธุ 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 สาธุลูก ขอ พระคุณ ที่ต้อนรับอบอุ่น
อ้อมไปหาเขาเลย
การุณ จากคุณโยม
เป็นไง
สาธุ
โย
พระ เต ชื่นใจ หา